กราบสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ห้าเดือนมกราคมมีนาเมษาแล้วเป็นวันที่ห้าเมษาวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ นี่มาชมวิวสวนมหาสมบัติบ้านผาแลนี่นะครับที่แรกก็จะไลฟ์สดแต่วันนี้เน็ตล่มก็เลยไม่ได้ไลฟ์ แบบสดชมสวนนะครับเพราะว่าลงคลิปเดี๋ยวจะลงคลิปเยอะเกินไปนะวันนี้ก็มีอะไรบ้างดูข้างหลังมีแต่ป่าข้าวโพดนะเดี๋ยวชมวิวดูวันนี้บรรยากาศประมาณห้าโมงเย็นนะครับดูพระอาทิตย์ครับ โคตรสวยบอกเลย สวยจริงๆครับวันนี้ก็ทีแรกจะไปถ่ายนะ ไม่รู้คลิปนี้จะลงเมื่อไหร่ลงวันนี้หรือลงวันไหนเลย ที่แรกก็จะไลฟ์สดแบบให้มาชมดูเป็นบันทึกไลฟ์สดวันนี้ครับ นี่แล้วเข้ามาอันนี้ก็ปิดไว้ไม่มีใครเข้ามานะครับดู สวยมากดูครับ เสียงผมก็ไม่แน่ใจว่าเสียงจะชัดหรือเปล่า นะน่าจะชัดแหละ นี่ครับบรรยากาศครับอือหือสวยงามจริงๆครับสวนมหาสมบัติอุ้ยแมงอะไรเนี่ย นี่ครับ จักรจั่นครับจับ อุ้ยมันไปข้างล่างแล้วไม่ได้ นี่บรรยากาศครับท่านผู้ชม บอกเลยครับสวนมหาสมบัติสวยงามปีนี้เข้าตรงนี้เข้าดาวตรงนี้ปีแล้วก็เข้าดาวตรงนี้นะครับโอ้โห รกเหลือเกินตอนนี้ก็คือไม่ได้มากันเลยนะครับสวนมหาสมบัติก็คือหลังจากที่เขาดาวเสร็จก็ไม่มีอะไร เกี่ยวกับตรงนี้นะ ให้ดูชมบรรยากาศดูเถอะ นี่เขาก็ นะกำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรนั่น นะตรงนั้นนะครับ โอเคเรามาดูบ่อปลาครับ บ่อปลาดูเลยว่า ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไร ครับ ทำไมหน้าจอมันล็อกเอง นี่ครับปลาปลา ปลาครับท่านผู้ชมดิ้นอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียง มันได้ยินเสียงดังว่ามีปลาอะไรไม่รู้ครับตัว สีส้มๆมันอาจจะไม่โฟกัสสวยๆนี่ท้องฟ้าวันนี้ก็ แจ่มใสนะไม่มีเมฆสักก้อนนะ ดูฝั่งนี้ก็สวยงามมากฝั่งนี้สวยสุดแล้วพระอาทิตย์กำลังตกดิน นี่ไม่มีอะไรตรงนี้ก็ที่เก็บของ ให้ชมวิวแบบบรรยากาศธรรมชาตินี่นะครับ ดูสวนมหาสมบัติที่เดิมๆนะครับ คลิปทำเรื่อยๆนี่แหละ พาชม ไปเรื่อยๆนะครับคลิปสั้นคลิปอะไรก็ทำไป เรื่อยๆนะกดติดตามด้วย นี่ นี่ก็เป็นที่กางเต็นท์ตอนนั้นดูฟางยบเยียบยบเยียบนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็น อาทิตย์มันช่างสวยเหลือเกินฝั่งนี้ถ้าชมวิวฝั่งนี้ก็ วิวสวยงามนะครับดู โอ้โหสวยงามไหมครับ สวยงามจริงๆนะครับดูบรรยากาศเรียวๆวันนี้ ไม่มีอะไรมากนะ บล็อก เดินไปสำรวจข้างหลังดีกว่า ว่ามีที่เล่นน้ำหรือเปล่าข้างหลัง เสียงแมลงนะครับเยอะแยะ มากมายครับบรรยากาศสวยอย่างนี้ใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะจะได้ทำนะครับ บรรยากาศอย่างนี้นี่ สวยงามครับ นี่ก็อิฐบล็อกที่ตอนนั้นมาจุดพลุเล่นตรงนี้นะ โอเค นี่ก็สายไฟรกๆเดินไปข้างหลังกันดีกว่าครับมันสวยจริงฝั่งนี้เนี่ย สวยงามมากโหดูป่า รกเหลือเกินครับ เสียงผมก็ไม่แน่ใจว่าเสียงจะดีหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวผมหยุดดูเสียงก่อนนะครับว่าเสียงใช้ได้หรือเปล่าครับ ใช้ได้แล้วก็เดินไปดู ต่อครับเดินไปเรื่อยๆแหละ บรรยากาศก็เป็นยังไงบ้างดู ฝั่งนี้เนี่ยชอบฝั่งนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เลยเนี่ยมันสวยงามจริงๆครับ นี่อันนี้ก็เป็นป่า อะไรไม่รู้ไม่รู้จักนะครับ นี่ครับ นี่ ป่าไม้ไผ่นะ นี่โหรกเหลือเกิน งูมันฉกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะเนี่ย นี่ต้นไผ่ ต้นไผ่นะตรงนี้ก็รกๆไม่มีอะไรอะโวคาโดก็สีเขียวตรงนั้นนะ ให้ดูนั่นแหละสีเขียวตรงนั้นคืออะโวคาโดที่ยังไม่สุก ที่ยังไม่พร้อมกลิ่นนะครับ นี่ โซฟาเก่าๆเน่าๆตอนนี้คือที่แรกมันก็เป็นแบบ ผ้าดีแหละมันมาตากไว้ตรงนี้คือแบบ ขาดง่ายมากครับแค่กดไปก็เห็นรอยแตกแล้ว นี่ยังเหนียวนึดนะเหนียวอยู่นะอันนี้ก็ไม่ต้องใส่มีดแทงนะ <laughs> นี่ครับโซฟาแหว่ง โดนตัวอะไรอยู่ข้างในเนี่ยงูแน่นอนอยู่ข้างในเนี่ย นี่ บรรยากาศครับ น้ำงาวก็ ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้ก็คือไม่มีอะไรมาพัฒนาอะไรเลย เพราะมันรกเหลือเกินครับ นี่ครับ ลงไปไหมเนี่ย ขาเป็นแผลตีนเป็นแผลอยู่ตรงนี้นะเตะพื้น <laughs> อย่างข้างหลังก็บรรยากาศเหมือนเดิมใครดูคลิปเก่าก็ไปดูได้นะครับ นี่ ข้างล่างก็ เป็นน้ำเงาลงไปแล้วจะขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะ ไม่ได้มีดไปด้วย มีแต่คนทำไร่ทำสวนนะข้างบนนั้นก็มีนะ เดี๋ยวขับรถเล่นไหมเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศบ้านผาแล ชิวๆข้างล่างไม่มีอะไร เลยสักนิด ถ้ามีดมาเดี๋ยว รอเน็ตดีผมจะ ไลฟ์แล้วก็ พาทุกคนบุกไปข้างหลังไปชมน้ำเงานะครับโอเคนี่ก็มีอะไรมากครับคลิปนี้ ชมบรรยากาศไปนะ เสียงเดินใบไม้เข้าอาจจะเข้าเสียงไม้หน่อย นะเสียงแมลงธรรมชาตินะครับ ดู คลิปแบบชิวๆ อุ้ย นี่ครับสวยงาม ดูสวยงามจริงๆไม่ใช่ว่างู ว้าว นอกชมวิวคอกนาไม่ใช่มีคอกนาหรอกอันนี้คือนาล้วนๆนะ ไม่มีอะไรเนี่ยป่า ล้วนๆนะครับดูครับ ต้นอันนี้ เดี๋ยวผมจะพาอ้อมสวนมหาสมบัติกันไปนะ ดูน้ำข้างนอกนี่คือแห้งหมดแล้วไม่มีอะไรละ นะแล้วผมจะข้ามไปยังไงเนี่ย จะกระโดดข้ามยังไงครับผู้ชมดูตีนผมมา ดูครับ กระโดดข้ามยังไงก่อน ข้างล่างนี่จะมีงูสักตัวสองตัวแน่นอน มีเสียงใครมาเนี่ย ครับหาวิธีข้ามก่อน วิธีข้ามของผมคือ แต่ว่าหูหนามไหมนั่น หนาวเฮ้ยตกตก นี่ครับโอ้โห สวยงามครับบรรยากาศโอ้โหเห็นมือไหมเออมันประมาณนี้แหละนี่ครับบรรยากาศ อือหือ กางเกงดอกหญ้าเต็มเลยกระโดดไปทีเดียวมาเตอร์ฟักคันเลยนะฮะอ่ะดูกันต่อดู อยู่ข้างในนี่ก็เป็นไม่ใช่สวนสมบัตินะ สวนสมบัติอยู่ข้างในนี้อ่ะได้ให้ดู รอบรอบรอบ ตอนนี้คันแล้วครับลงไปรอบเดียว ครับรอบๆก็เป็นประมาณนี้แหละ สวยงามมากตรงนี้เป็นลานกว้างๆแบบโคตรสวยอ่ะ สุดยอดจริงๆครับ ยับรอบๆสวนครับไม่มีอะไรมาก นี่ประมาณนี้แหละถ้าข้างรอบ นอกนะ มันจะเป็นป่าบังโคกหนองนาไว้ข้างในนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโคกหนองนาแต่น้ำไม่มีคือแบบ แห้งหมดเลยครับมีน้ำแค่บางส่วนตรงนี้ก็มี มันปลาสงสัยจะตายหมดแล้ว คือใส่กางเกงขาสั้นมาคือคันหมดแล้วตอนนี้ มีเสียง อะไรต่างๆนี่คือสวนมหาสมบัติ นี่ครับที่เขาเดากันก่อน ชมรอบนอกเป็นไงบ้างเปลี่ยนบรรยากาศนะมาชมรอบนอก สวยงามครับดูกล้วยครับปรี ปรีหัวเล็กนะ นี่ครับกล้วย ลูกใหญ่แล้วก็มี น้ำนี่แหละ เสียงน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ปลูกอะไรหรอกครับ อันนี้ก็คือสวนมหาสมบัติก็คือปลูกข้าวโพดนี่นะครับ เสียงบรรยายอาจจะไม่สนุกนี่ก็ ว้าว ขอล้างเท้าข้างหน่อยน้ำก็ถือว่า ใช้ได้พอสมควรนะ ไม่ใช่แบบ น้ำลึกอะไรแบบแบบถึงน้ำเย็นสดชื่น หน้าร้อนก็ร้อนเหลือเกินครับอันนี้แค่วันที่ห้าเมษายนโคตรร้อนอ่ะ อุ้ยน้ำขุ่นเลย แต่น้ำฝั่งนี้คือใสมากครับ ใสจริง ล้างตีนล้างอะไรเสร็จดูครับ ดูบรรยากาศครับดูท่าทายแบบ เงาบรรยากาศครับโคตรสวย เนี่ยครับบรรยากาศบ้านนอกสุดยอดมากครับ นี่ผาแลคือ ผาแลคือผาที่แลจ้องลงมาหาเราไม่ใช่พอคิดว่านะดูครับ รอบๆมีแต่ภูเขาครับ คือภูเขาล้อมรอบนะ นี่เราก็สูงมาตรงนี้ล้อมรอบผาแลมาเลย ตรงนู้นก็เป็นภูเขาหมดเลยนะครับ โอ้ยสุดยอดจริงๆน้ำทางนี้ก็กั้นไว้มันเป็นทางเข้าของ นั่นแหละครับ นา ป่ะขึ้นไปดีกว่านี่ข้าวโพดก็แช่น้ำไว้อยู่นะ น้ำเข้าทางนี้ ตอนนี้ก็ไป ชม คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวจะชมที่ไหนต่อก็ไม่รู้ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้RaTiด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สมาชิกช่องน่าจะสมัครได้หรือเปล่าก็ลองดู ข้างช่องอ่ากดติดตามนะครับถ้ามีสมาชิกหรือมี Super Thanks หรือที่ support กันก็อย่าลืมให้ตังค์กันด้วยแย่หยอก นี่ตอนนี้ก็ บรรยากาศแค่นี้นะครับตอนนี้คือต้องเอาหญ้าออกจากกางเกงเพราะหญ้าติดเต็มกางเกงเหลือเกินนี่ครับวันนี้ก็ หน้าปกขึ้นหน่อย จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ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 